สวัสดีครับ ลูกค้าเข้ามาดามบูทฝาท้ายนะครับ ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยจะเห็นรอยแตกตรงขายึด ของตัวฝาท้ายนะครับ อันนี้มันจะค่อยๆเริ่มแตกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รวมไปถึงคานท้ายตรงเนี้ยที่เราไปชอบเชื่อมกันเนี่ยมันเป็นตะเข็บนะครับ หรือว่าเขารีดกาวมา แต่ว่าวิธีการเชื่อมเนี่ยควรเชื่อมจากด้านใน มันจะมีเม็ดอาร์คอยู่สองตัวนะครับ ก็คือมีซ้ายขวาเลย แต่ว่าเราต้องก้มลงไปดูด้านล่าง แต่ว่าฝั่งด้านขวาเนี่ยไอตัวเมียเนี่ยมันให้ตัวได้ พอเราปิดฝาท้ายเนี่ยมันโยกหมดแล้วนะครับ อันนี้ สองพันยี่สิบ จะมีปัญหา หรือว่าเวลาเราเปิดท้ายวิ่งเนี่ย ถ้าเราไม่มาการป้องกันไว้ก่อนเนี่ยดามไว้ก่อนเนี่ยมันรอยแตกเนี่ยมันจะแตกไปเรื่อยๆนะครับ ดูอันเนี้ยเหมือนเหมือนน้อยนะครับ เดี๋ยวจะถอดฝาท้ายออกมา แต่งให้รอยแผลแตกเนี่ยเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็จะตั้งน็อตตัวเมียเนี่ยให้ตรงนะครับ ก่อนที่จะเชื่อมหรือว่าก่อนที่จะดามนะครับ ไอ้พวกรอยแตกเนี่ยจะเชื่อมให้หมดเลยจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือตรงไหนที่เป็นรอยแตกก็จะเชื่อมแล้วก็จะเจีย แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยถึงจะพ่นสีกันสนิมให้นะครับ อันนี้จะเก็บรอยแตกก่อนนะครับ พอเราถอดฝาท้ายออกมาเราจะเห็นชัดเลยว่ารอยแตกเนี่ยเยอะมากนะครับ พอเราแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะก้มเข้าไปเชื่อมด้านในนะครับ จะมีเม็ดอาร์คอยู่สองจุด ก็คือไอ้ที่ผมบอกนะครับสองจุดเนี้ยจะต้องก้มลงมาดูด้านล่างนี่ครับ เราจะเห็นสองจุดนี้ไม่ใช่ไปเชื่อมด้านนอกนะครับ ส่วนมากจะไปเชื่อมด้านนอกกันนะครับ แล้วก็อันนี้เข้าอู่ประกันมานะครับ ลูกค้าบอกว่าให้ดัดบานพับกลางให้ ดัดไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าเขาตัด ขายึดป้ายทะเบียนออกนะครับ เพื่อที่ว่าเขาดามมาไงครับ ฝั่งด้านขวาเนี่ยก็จะแตกเหมือนกันอย่างละสองเม็ดนะครับ วิธีการเชื่อมต้องเชื่อมแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่ดามเนี่ยมันก็แตกอยู่ดีนะครับเห็นไหมครับ ลามไปถึงตัวขายึดด้านในเลยนะครับ อันนี้ก็จะเชื่อมเม็ดอาร์คให้นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะพ่นสีกันสนิมแบบนี้ให้นะครับ สีกันสนิมที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นแบบกระป๋องก็คือ undercoat นะครับ ติดเทปกาวอะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับพ่นเฉพาะตำแหน่งที่มันไหม้นะครับ ส่วนพวกที่เราดามเนี่ยมันจะอยู่ด้านใน พอใส่ฝาท้ายเข้าไปก็ไม่เห็นแล้วนะครับ นี่ครับที่ลูกค้าบอกว่ามันสั่นมันโยกนะครับ ว่าให้ทำให้หน่อยแต่ที่จริงอ่ะมันไม่ใช่นะครับ ที่เขาไปตัดป้ายทะเบียนออกนะครับ อันนี้คือปัญหานะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ